ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ สิบเจ็ด ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ครั้นเมื่อมาถึงกรุงกบิลพัสก็ทรงลงมาประทับยังพื้นดินแล้วเสด็จดำเนินนำเหล่าภิกษุสาวกขึ้นราชมณเฑียรอันเป็นที่ประทับของพระราชบิดาลำดับต่อมาพระองค์ประทับนั่งบนพระแท่นที่บรรทมทางด้านพระเศียรแห่งพระราชบิดาพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระกายที่ผ่ายผอมซูนซีดก็ทรงสังเวชสงสารยิ่งนักพระองค์จึงตรัสถามถึงพระอาการที่ทรงประชวรที่กำเริบด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดว่ามหาบพิตรพอจะทรงอดทนหรือเหลือกำลังที่จะทรงอดทนได้หรือไม่ขอถวายพระพรพระเจ้าสุทโธทนมหาราชทรงได้สดับพระ พุทธดำรัสถามก็มีน้ำพระเรศไหลนองแต่พระสอเหือดแห้งหามีพระเขละหรือน้ำลายมาหล่อเลี้ยงดังปกติจึงทรงถอนพระฤทัยก่อนตรัสว่าทุกขเวทนาของข้าพระองค์เจ็บปวดมากเหลือกำลังจะทนทานที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายพระพรว่าขอถวายพระพรมหาบพิตร ขอมหาบพิตรอย่าทรงพระดำรินึกเป็นทุกข์หนักพระทัย แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเหยียดพระหัตถ์เบื้องขวาทรงตั้งพระสัตยาธิษฐานว่าตถาคตบำเพ็ญกริดาธิการคือบารมีที่ยิ่งใหญ่ไว้ก่อเกื้อบารมีสามสิบทัศมาถึงสิ้นสี่อสงไขยแสนกัป ซึ่งมากมายจะนับไม่ถ้วนด้วยหมายมั่นที่จะกระทำประโยชน์เพื่อโปรดสัตว์โลกและได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จากนั้นพระองค์ทรงใช้พระหัตถ์ขวาลูบยังพระเศียรหรือศีรษะลงไปถึงพระปฤษฎางค์หรือหลังของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงตั้งพระสัตยาธิษฐานในพระทัยว่าขอจงระงับความทุกข์ที่มีอยู่ในพระเศียรนี้ให้หายหมดไปบัดนั้นเองความทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดในพระเศียรของพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชก็บรรเทาทุเลาลงจนกระทั่งดับสูญจางหายไปสิ้นหลังจากนั้นพระอานเถระได้ถวายบังคมอย่างพระผู้มีพระภาค เจ้าแล้ว ก็ได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าข้าพระองค์ได้ตามเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาดั่งเงาตามพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่เป็นนิจนี่เป็นความสัตย์ของข้าพระองค์แม้ข้าพระองค์จะยกมือข้างขวาขึ้นลูบพระพาหาหรือแขนเบื้องขวาของพระปิตุลาหรือลุงขอความเจ็บปวดที่มีอยู่ในพระพาหานั้นจงหายไป เมื่อพระเถระตั้งสัตยาธิษฐานแล้วก็ลูบพระพาหาเบื้องขวาของพระเจ้าสุทโธนะมหาราชความเจ็บปวดก็ได้ระงับดับสูญไปสิ้นในบัดดล ในลำดับต่อมา พระนันทเถระ ได้ถวายบังคมอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าข้าพระองค์ได้ปฏิบัติตามพระโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกประการอย่างดีเสมอมานี่เป็นความสัตย์จริงของข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ใช้มือขวาลูบพระพาหาเบื้องซ้ายของพระราชบิดา ขอความเจ็บปวดที่พระพาหาเบื้องซ้ายจงสูญหายไปด้วยเถิด เมื่อพระเถระตั้งสัตยาธิษฐานแล้วก็ลูบพระพาหาเบื้องซ้ายของพระเจ้าสุทโธนะมหาราชความเจ็บปวดก็ได้ระงับดับสูญไปสิ้นในทันที ส่วนสามเณรราหุลถวายบังคมอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วตั้งสัตยาธิษฐานว่า ในกาลเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบังเกิดขึ้นเป็นพระเวสสันดร โพธิสัตว์ พระองค์ทรงสละข้าพระองค์พระราชทานแก่พราหมณ์ชูชกข้าพระองค์ก็ยินยอมตามประสงค์หาได้ขัดขืนอันใดไม่และหาได้เสียใจหรือเกิดความเครียดแค้นต่อพระองค์แม้แต่น้อย คำนี้เป็นสัจวาจา ถ้าข้าพระองค์จะยกมือขึ้นลูบพระปฤษฎางค์หรือหลังของพระไอกาหรือปู่ ขอให้ทุกขเวทนาคือความรู้สึกเจ็บปวดของพระไอกาจงอันตรธานสูญหายไปด้วยเถิด เมื่อสามเณรราหุลตั้งจิตอธิษฐานได้ดังนี้แล้วก็ยกมือขวาขึ้นลูบพระปฤษฎางค์ของพระไอกา เมื่อนั้นเองความเจ็บปวดที่พระปฤษฎางค์ ทั้งพระชานุหรือเข่ารวมถึงพระบาททั้งคู่ ก็ทุเลาระงับในลำดับที่มือขวาของสามเณรราหุลลูบลงไปนั้นเอง เมื่อพระเจ้าสุทโธนะมหาราชทรงทุเลาเบาจากพระโรคาพยาธิที่ระงับดับสูญไปจึงทรงลุกขึ้นจากพระแท่นที่บรรทมทรงพระปิติโสมนัสหรือความปลาบปลื้มดีใจทรงยกพระหัตถ์ประนมนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าบัดนี้พระราชบิดาทรงหายจากทุกขเวทนาแล้วและทรงพิจารณาเห็นพระชนมายุสังขารเหลือน้อยมากแล้วใกล้จะสวรรคตโดยกำหนดอีกเจ็ดวันก็จะทรงดับสูญสิ้น